สวัสดีครับ เดินเอียงออนทัวร์Yummyคลิปนี้นะครับ เราพากันไปที่เมืองพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ เราพาไปรู้จักกับร้านภูมิสุขเมืองพลครับ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านของฝากที่ใหญ่ที่สุดอีกร้านหนึ่งของทางภาคอีสานครับ ของในร้านภูมิสุขเมืองพลนี่ส่วนมากก็จะเป็นศูนย์รวมของฝากจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ สินค้าของฝากมีแทบทุกอย่างครับ ที่เด็ดสุดนะครับ แนะนำจากทางร้านเลยจะเป็นหม่ำอินเตอร์ครับ เป็นแบรนด์ของทางร้านเองเลย มีห้องผลิตหม่ำที่สะอาดครับ ทันสมัยและอร่อย มีทั้งหม่ำเนื้อ หม่ำหมู ไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกหมูครับ บรรจุด้วยถุงสูญญากาศอย่างดีครับ แถมยังมีหมูยอหนองคาย ตาเจ๊เล็ก มีทั้งแบบแผ่นและแบบแท่งครับ พอซื้อของจากทางร้านเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะให้ร้านแพ็คและก็ส่งของไปให้คนที่คุณรักที่ต่างจังหวัดได้อีกด้วยนะครับ ที่ร้านภูมิสุขเมืองพลครับ ก็ยังมีอาหารเช้าสไตล์เวียดนามครับ ไม่ว่าจะเป็นปังเวียดครับ ไข่กระทะทรงเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กหมูก๋วยจั๊บยวน ขนมจีบซาลาเปาครับ และปาเต้นะครับ ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ ภายใต้ชื่อแบรนด์ว่าอันบันมีครับ อาหารที่นี่จะทำสดใหม่ทุกวันเลยนะครับ ผ่านมาก็สามารถที่จะมาแวะชิมของร้านภูมิสุขเมืองพลกันได้ครับ ร้านภูมิสุขมาไม่ยากนะครับ ตัวร้านเองก็จะอยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับ ในตัวเมืองพลเลย จากเส้นทางนะครับ ขับรถจากขอนแก่นนะครับ จะเข้ากรุงเทพนะครับ ก็จะผ่านโรงพยาบาลเมืองพลมาครับ แล้วก็จะอยู่ในช่วงไฟแดงที่2นะครับ เราสามารถที่จะชิดซ้ายเข้าทางคู่ขนานได้เลยครับ ก็จะเจอร้านภูมิสุขเมืองพลอยู่ซ้ายมือครับ ขับมาก็จะเห็นป้ายร้านอย่างชัดเจนครับ ติดถนนมิตรภาพ ก่อนไปดูคลิปครับ ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรนะครับ
ดรีมค่ะ
คุณดีมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ปังเวียดค่ะร้านอันแดงหมี่ค่ะ
ครับ อันนี้คุณบีก็จะ พาชมร้านนะครับ จุดนี้เป็นยังไงบ้างครับ สินค้ามีอะไรบ้าง
อันนี้ตัวนี้นะคะจะเป็นขนมปัง signature ของเรานะคะเป็นตัวปังเวียดค่ะ เป็นขนมปังที่มีไส้กุนเชียงแล้วก็หมูยอค่ะสินค้าตัวนี้นะคะจะเป็นสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ
ของทางร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สินค้านี่มีรูปแบบยังไงบ้างครับ
ก็จะมีสองแบบอะค่ะ
ครับ
มีแบบเป็นกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ส่วนมากเนี่ยคือเขามาที่นี่เขาจะซื้อเป็นของฝากค่ะเราก็เลยทำเป็นสองไซส์
อ๋อ อ๋อเป็นสองไซส์ให้
ใช่
มีขนาดเท่าไหร่บ้างนะฮะ
มีขนาดเล็กค่ะอันนี้เป็นชิ้นเล็กนะคะชิ้นเล็กก็จะมี8ชิ้นค่ะ
ครับราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ราคา120บาทค่ะ
120 บาทครับ
อันนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ค่ะเป็น5ชิ้น
อ๋อ5 ชิ้น
ไซส์นี้ก็จะเหมาะเป็นของฝากค่ะเป็นแบบกล่องเป็นกล่องดำแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืม อ๋อก็มีกล่องใหญ่ก็เป็น140 บาทใช่ไหมฮะครับ
ใช่ค่ะ 140บาทค่ะ
โอ้
แล้วเราก็จะมีถุงใส่แบบนี้ด้วย
ครับ อ๋อ
เป็นถุงแบบเนี้ยค่ะ
มีแพ็กเกจแบบอย่างดีให้เลย
ใช่
เอาไปฝากหมอไปฝากผู้ใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะเหมาะไปฝากญาติผู้ใหญ่ค่ะ
ไอตัวขนมปังนี่เราทำกันช่วงไหนฮะ
ทำเราทำกันช่วงเช้าค่ะทำกันสดๆที่นี่เลย
อ๋อช่วงเช้าเนาะก็ทำกันสดๆที่ร้านเลย
ใช่ค่ะ
มีจุดไหนโซนไหนที่แนะนำอีกได้ไหมครับ
ก็มีด้านในค่ะด้านในก็จะเป็นศูนย์ของฝากนะคะ
ครับ อ๋อเป็นศูนย์ของฝากครับ
เป็นศูนย์ของฝากที่รวมของฝากมากมายจากทั่วประเทศเลยค่ะกว่าพันรายการ
อืม เพราะ อ๋อไม่ใช่แค่เฉพาะภาคอีสานนะก็คือก็มีของฝากจากต่างประเทศไอ้ต่างไอ้ภาคอื่นมาด้วย
รวมหมดเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราคัดสรรของที่แบบมีคุณภาพแล้วก็เป็นของขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดค่ะ
อืม ของแต่ละจังหวัด
มารวมไว้ที่นี่ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่ามาร้านเดียวเราซื้อของได้
ก็คือได้ครบหมดเลยครบทุกอย่างใช่ค่ะ
ทุกจังหวัดเลย ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูด้านในแล้วกันนะครับครับ
ได้ค่ะ
ก็เราก็หลังจากพูดคุยกับคุณดีมได้นะครับเราก็มาดูกัน ในศูนย์การค้าของหม่ำอินเตอร์นะครับ ในนี้ก็จะมีหมูยอนะครับ ไว้บริการนะครับทั้งเนื้อแดดเดียวก็มี แม่สามารถที่จะยำให้ได้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยังไม่ฟรีเลยค่ะ
อ๋อ มีที่ทอดแล้วก็ที่นึ่งให้ด้วย นี่ก็จะ ก็พร้อมทานเลยนะครับ สินค้าก็มีหลายอย่างนะครับมีทั้งหมูยอนะครับ อันนี้เป็นอะไรแม่เป็นทั้ง
อันนี้เป็นหมูยอแผ่นจ้ะ
เพิ่งเคยเห็นนะหมูยอแผ่น
หมูยอแผ่น 400กรัมเลยนะคะ
จะเคยเห็นแต่เป็นแท่ง <laughs>
แบบนี้400กรัม 95 บาท
เท่าไหร่นะแม่
95 บาทจ้ะ
อ๋อ 95 บาทเนาะ
แบบนี้80 บาท
แม่แล้วในส่วน ของเป็นแท่งนะครับเท่าไหร่ฮะ
เป็นแท่ง80 บาทค่ะน้ำหนัก300 กรัม
เป็นแท่งก็80 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ80 บาทวันนี้เราบริการให้ฟรีนะคะยำได้
ไอตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นอะไรครับแม่
อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวที่สุกแล้วค่ะเราเอาไปลงกระทะทอดอีกแป๊บหนึ่งก็สามารถทานได้เลย วันนี้โปรทางร้านเขาให้นะคะจัดโปรโมชั่นเหมือนแบบโปรโมทสินค้า
ครับ
วันนี้190แต่เราขายแค่150ค่ะวันนี้
อ๋อ วันนี้ถูกครับ
รีบๆนะคะ
โปรโมชั่นจากวันถึงไหนครับ ช่วง
ช่วงนี้แหละค่ะจนถึงค่ำใช่ค่ะ
อ๋อช่วงนี้เนาะ ก็ช่วงนี้ก็มากันได้นะครับช่วงนี้ก็วันนี้เป็นวันที่19นะครับ
ใช่ค่ะ
19 ตุลา66นะครับก็ช่วงนี้มากันได้นะครับหลังจากที่ดูคลิปนี้นะครับ กับสินค้ามีจัดโปรโมชั่นเยอะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับพ่อ
อันนี้เป็นหม่ำค่ะ
อ๋อเป็นหม่ำนะฮะ
จ้าอันนี้เป็นหม่ำเนื้อ
ไส้กรอกหมูก็มีนะครับหม่ำ
จ้า
ไส้กรอกเนื้อก็มี ครับ
อันนี้แบบ
เดี๋ยวเราไปดูของข้างในนะครับว่า มีขายอะไรบ้างนะครับ ร้านนี้ก็ชื่อร้านภูมิสุขนะครับ อยู่กันในตัวเมืองพลเลยนะครับ สินค้าก็มีหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วตัดนะครับ ถั่วตัดตุ๊บตับนะครับ ก็มี อยู่3ถุง100นะครับ3ถุง110 บาทครับ ถ้าเป็นถุงเดียวก็ถุงละ100ถุงละ40 บาทครับ หรือจะเป็นขนุนกรอบนะครับ ห่อเล็ก55ห่อกลาง120 บาทครับ ก็มาชมกันได้ครับ มีหลายอย่าง จะต้องบอกว่า ของฝากนี่เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม เม็ดทานตะวันครับ กะละแมก็มีเป็นถุง ครับ กะละแมก็จะอยู่ที่ถุงละ100 บาทครับ ก็ไปชมข้างในเรื่อยๆนะครับ หรือมีเพื่อนๆท่านใดนะครับ เคยมาอุดหนุน ร้านภูมิสุขนะครับ เมืองพลนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่ามาซื้ออะไรที่นี่เราชอบของที่นี่นะครับ มีอะไรน่าอร่อยก็แนะนำเพื่อนๆกันได้ครับ ของดีเจ้าดังนะครับ ที่เป็นของฝาก ตัวร้านภูมิสุขเมืองพลก็ จะรวบรวมไว้ที่นี่นะฮะของจะเยอะมาก นี่ก็ให้ดูกันไปเรื่อยๆครับ ตัวโมจินี่ก็อยู่กันที่ราคา กล่องละ40 บาทนะครับ ก็มีหลาย หน้ามากนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ หน้า ช็อกโกแลตก็มีนะครับ ไส้ชาเขียวนะครับ ไส้ทุเรียนไข่เค็มนะก็มี เดี๋ยวเราเดินไปดูกันข้างในนะครับ ข้างในเห็นบอกว่ามีในส่วนของ แหนมและหมูยอนะครับ แล้วก็พวกหม่ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นของดีเมืองพลเลยก็ว่าได้นะครับ จุดนี้ที่เราผ่านก็จะเป็นพวกขนมเปี๊ยะนะ ขนมถั่วตัด ถั่วกระจกนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะแม่ฮงนะครับ เจ้าดังของปาจินนะครับ กล่องละประมาณ65 บาทครับ
ไส้แน่นๆเหมาะอย่างยิ่งสำหรับเป็นของฝากให้กับคนที่คุณรัก อันบานี่ขนมปังสูตรเวียดนามชิ้นใหญ่ๆไส้แน่น
กล่องใหญ่กล่องเล็กก็ มีนะครับ เป็นของฝากเหมาะเลย
เนื้อขนมปังกรอบนอกนุ่มในไส้แน่น
เชลฟ์นี้ก็จะเป็น ข้าวตังหมูหย่องนะครับ
ภูมิสุขเมืองพล ศูนย์รวมขนมและของฝากจากทั่วประเทศขอเสนอขนมและของฝากที่แสน
ก็จะมี หมูแท่งก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นหมูแท่งฮ่องเต้นะครับ
ของดีของอร่อยจากจังหวัด ขอนแก่น กะละแมสดที่แสนอร่อย
หรือจะเป็นหมูแดดเดียวทอดนะครับ
ของดีจากนครพนม
ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวตังนะครับ ตัวข้าวตังกล่องนี้ก็จะขายกันอยู่ที่160 บาทนะครับ
ของดังของอร่อย
หรือจะเป็นหมูแท่งดิบนะครับ ซอสพริก
ของดีของ
40 บาทนะครับ อันนี้เป็นขายเป็นห่อนะครับ ห่อ40 บาท
ไส้หมูที่แสน
หรือจะห่อใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ เป็นหมูฮ่องเต้แท่งนะครับ ก็170 บาทครับ
ของอร่อยจากนครพนมถั่วทอดแม่
เนี่ยหมูกรอบแผ่นก็มีนะครับ
จากสมุทรสงครามมีมาตลอด
อันนี้ก็เป็นเจ้าดังร้านปึงหงี่เชียงนะครับ ก็
ของอร่อยจากเชียงใหม่
อยู่ที่ห่อละ185 บาทครับ
จากจังหวัด เค้กผลไม้โรย
ชมกันไปดูเรื่อยๆนะครับ
ขนมทองม้วน
เชลนี้เชลใหญ่มากนะครับ
จากกาญจนบุรี
หมูกรอบหมูแผ่นก็ เยอะเลยครับ หรือจะเป็นกุนเชียงก็มีครับ
สาหร่าย
นี่กุนเชียงเจ้าดังเลยเจ้าสัวนะครับ กุนเชียงหมูนะครับห่อละ260 บาทครับ
ชีสเค้กสับปะรด ของอร่อยจาก
หมูหยองก็มีนะครับ
ข้าวตังหมูหยอง
ตัวหมูหยองเองก็ หมูหยองหมูฝอยนะครับ130 บาทนะครับ ต่อกล่องนะครับ
ของดีของดังเป็นของฝากให้กับคน
นี่ผมก็พาเดินดูทั่วเลยนะ
ขนมปังสูตรเวียดนาม
จุดนี้ก็จะเป็น
ไส้แน่น
ผัดหมี่นะครับ ก็มี
สุขเมือง
หลายเจ้าอยู่นะครับ ร้านดังๆทั้งนั้นเลย มาอยู่ที่ร้านภูมิสุขนะครับ
ด้วยกุนเชียงและหมูยอ
แล้วแต่แบบเราเคยกินเจ้าไหนครับหรือจะลองเจ้าใหม่ๆครับ ก็ลองดูนะฮะ
เก็บรักษาไว้ในตู้เย็นได้นาน
ส่วนนี้เป็นกล้วยตากครับ
ก็ได้แสนสะดวกสบาย
ตัวนี้ก็จะเป็นทุเรียนกวนนะครับ ตัวที่ทุเรียนกวนนี่ก็จะขายอยู่ชิ้นละ140 บาทครับ แท่งใหญ่ๆกันไปเลย อันนี้ก็จะเป็น หมี่โคราชนะครับ ก็กล่องหนึ่งกล่องใหญ่นะครับก็จะมีอยู่ที่ กล่องละ160 บาทนะครับ แพ็กเกจเขาสวยมากเลยนะฮะ ถ้าแบบไป ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่นะครับ ฝากเจ้านายนะครับ สวยเลย หรือจะ แบบมีเป็นแพ็คนะครับ พร้อมปรุงนะครับ ก็จะมีแบบเป็นซองก็มีนะครับ แบบแบ่งเป็นซอยย่อย เป็นซองย่อยนะครับ ก็มี3ซองร้อยนะครับ ก็มี เป็นผัดหมี่นะครับ หมี่โคราชนะครับ อันนี้ซื้อไปผัดพร้อมรับทานได้เลยนะครับ หรือถ้าเราจะใส่ในพวกเนื้อสัตว์หรือไข่ลงไปเสริมด้วยก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง หรือจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแบบพร้อมปรุงนะครับ พวกก๋วยเตี๋ยวน้ำตก หรือว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ เย็นตาโฟอะไรนะมีพร้อมเป็นซองเลย ก็จะขายอยู่3ห่อ100เหมือนกันครับ อันนี้เราไปดูจุดของที่เป็น น้ำพริกนะครับ น้ำพริกก็มีหลายเจ้ามาก ก็ ขั้นต้นตัวน้ำพริกเองก็จะอยู่ที่ กระปุกละประมาณ65 บาท70 บาทนะครับ ก็มีทั้งแจ่ว ปลาร้าก็มีนะครับ แซ่บนัวไปเลยครับ อันนี้เป็นแจ่วบองขอนแก่นนะครับ มาขอนแก่นก็ต้องทานแจ่วบองครับก็มีฮะ3 ชิ้น110 บาทครับแจ่วบอง น้ำพริก เนื้อปลาบดก็มีนะ นี่ถือว่าเป็นเจ้าดังๆของต่างจังหวัดมากเลยนะครับ มีกะปิของเกาะช้างก็มีนะครับจังหวัดตากนะครับ หรือน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะครับ ขวดละประมาณ30 บาทนะครับไม่แพงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูของสดกันบ้างนะครับที่นี่ก็จะเป็น หม่ำอินเตอร์นะครับ ที่มีของสดหลายอย่างเหมือนกันนะครับรวมๆกันมาเลยนะครับ มีลูกชิ้นหมูก็มีนะครับ นี่หมูยอก็มี หมูยอไก่กันตานะครับ แท่งละ160 บาทครับ หรือจะเป็นลูกชิ้นเนื้ออุดรครับ240 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาส้มไร้ก้างครับ ก็จะมีปลาร้าปลานิลก็มีนะครับ มีหลายอย่างเลยในตู้ ตัวปลาส้มนะครับก็อยู่ขายกันอยู่ที่ประมาณ ถุงละ120 บาทนะครับก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับประมาณ 5-6 ตัวได้นะปลาร้าก็มีเป็นปลานิลนะครับ ปลาส้ม เจ๊ติ๋มนะครับปลาส้มไร้ก้างครับ ครับ ไอตัวนี้เป็นปลาสลิดแดดเดียวนะครับบางบ่อท่าบ่อนะครับ ก็อยู่ที่ถุงละ170 บาทครับ ปลาส้มก็ มีถุงละ90 บาทก็มีนะครับ120 บาทก็มีครับ แล้วแต่ไซส์เลยนะครับ ส่วนตู้นี้จะเป็นแหนมเนืองนะต้องบอกว่า ร้านภูมิสุข เมืองพลนะครับคือมีทุกอย่างนะครับ ของเจ้าดังๆนี่มารวมอยู่ที่นี่อยู่เลยครับ อันนี้ก็เป็น แหนมวีทีครับแหนมเนืองครับกล่องก็อยู่กันที่ราคา220 บาทนะครับ หรือจะเป็นกล่องใหญ่ก็340 บาทครับ มีกล่องเล็กกล่องใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแหนมเนืองนะครับ พรแหนมเนืองนะครับ ก็อยู่กันที่180 บาทนะครับ แหนมใบมะยมหนองคายก็มีนะครับ อันนี้เป็นหมูยอเจ้าสัวนะครับ ส่วนมากแทงก็อยู่ที่อยู่ประมาณ50 บาทถึง85 บาทนะครับ ก็ราคาดูตามป้ายได้เลยนะครับ หรือจะเป็นแหนมหมูก็มีนะครับ สินค้าเยอะมากเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดเคย มาที่ร้านภูมิสุขเมืองพลนะครับ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เคยซื้ออะไรไปแล้วแบบถูกใจนะครับ อร่อยครับ แนะนำให้เพื่อนๆซื้อได้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแหนมซี่โครงไก่ก็มีแหนมหมูก็มีนะครับ หรือจะเป็น หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวนะครับ ก็จะมีฮะ ราคาก็อยู่กันที่ห่อละประมาณ150 บาทถึง290 บาทครับ แล้วแต่กรัมนะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับว่าใหญ่หรือเล็กนะครับ ก็ราคาก็ต่างกันไปฮะ จุดนี้ก็จะเป็นเครื่องสานนะครับ ถ้าใครชอบเครื่องจักสานสวยๆนะครับ เป็นเช่นกระเป๋าก็มีนะครับ กระเป๋าตะกร้าเล็กๆนะครับ ใส่ของนะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เลือกซื้อเลือกหากันได้ฮะ ทางร้านก็จะมีจุดของ มัมคาเฟ่นะครับ ก็ใครชอบกาแฟหรือเครื่องชงนะก็มี เป็นกาแฟสดนะก็เชิญได้ที่ร้านนะครับ ขับรถมาทางภาคอีสานมาเหนื่อยๆเราก็สามารถที่จะมา นั่งแวะกินกาแฟกันได้นะครับทานข้าวกันได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์อาหารของร้านภูมิสุขนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกล้วยทอดนะครับ ก็มี ขนมหวานก็มีนะครับ เข้ามาด้านในก็จะเป็นศูนย์อาหารของร้าน ภูมิสุขครับ ในส่วนของร้านอาหารก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ร้านข้าวขาหมูก็มีนะครับ ข้าวราดแกงนะครับ อาหารตามสั่งครับ ด้านใน มีหลายอย่างเลยครับ อันนี้ร้านนี้เป็น ร้านข้าวราดแกงนะครับ แกงมีหลายอย่างอยู่นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านราดหน้านะครับ ผัดไทยก็มีนะครับ ขนมจีนน้ำยาครับ น้ำยาป่า ก็มีนะครับ น้ำยากะทินะครับ อันนี้เป็นไก่ย่างเขาสวนกวางครับ ส้มตำก็มี ของเยอะมากเลยนะครับ ของหลากหลายดี จุดนี้ก็จะเป็น จุดของหม่ำอินเตอร์นะครับ ให้เรามาชิมกันได้นะครับ ชอบใจ รสชาติของหม่ำตัวไหนก็มาชิมกันได้นะครับ มีทั้งไส้กรอกไก่ครับ หม่ำเนื้อก็มีครับ หม่ำหมูก็มีนะครับ เรามาลองก่อนได้ก่อนที่จะไปซื้อสวัสดีครับ นี่ไส้กรอกหมูก็มีนะครับ ชิมกันได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์yummyนะครับ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่า เคยมาซื้ออะไรของร้านภูมิสุข เมืองพลนะครับมีอะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเราครับ เราก็จะมี คลิปที่ไปรีวิวร้านอาหารเจ้าอร่อยๆนะครับ ของกินเด็ดๆนะครับ ก็ มีกันมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์yummyครับ